ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้นะคะ คุณย่าพาพี่น้องนะคะมาสวนนะคะ มาเบิ่งป่าก่อน ป่าอยู่สวน <laughs> ป่านะคะปลานะคะ เห็นป่ะพี่น้อง น้ำกำลังแห้งนะคะ มีทั้งปลาดุกนะคะ ปลาดุกปลาตะเพียนนะคะ หลายอย่าง เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งกล้วยซะก่อน กล้วยมื้อเช้านี่ตัด กล้วยไข่เครือหนึ่งนะคะลำว่าเครือหนึ่ง เห็นผ่านๆตาทั้งพี่คือว่าจัง มาเบิ่งอันนี้เป็นกล้วย พันธุ์ น้ำว้าราชินีนะคะ ราชินี เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะกล้วยน้ำว้าราชินีมันเป็นจังได ถ้าน้ำสมบูรณ์พ่อนี่พี่น้อง มันสิหน่วยใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าน้ำบ่สมบูรณ์ก็คือจังหวะนั่นแหละ มะเขือเทศ กำลังเป็นหมาก นี่ไง กล้วยพี่น้องกล้วยสุกคาเครือนะคะ เบิ่ง เห็นปะ คุณย่าบ่ได้เอาขากล้องมานะคะ บ่ได้เอาขากล้อง นี่ อ่ะ กิน <laughs> กินเลยบ้าง อันนี้คือกล้วยน้ำว้าราชินีนะคะ สังเกตนะคะใบ จะบ่คือใบกล้วยน้ำว้าธรรมดานะคะ ใบของเพิ่นนี่จะกว้าง แต่ว่า ความยาวของก้านนี่สีสั้นนะคะ ต้นมะเขือเทศพี่น้อง กำลังออกนะคะ ใครอยากได้หัวปีได้พี่น้องเด้ออยู่สวนนะคะหลายหลาย นี่ก็กำลังออกคือกัน กล้วยแรงนะคะ บางแน่พี่น้องบางยาอันนี้ วันนี้มาแต่ออกกำลังกายก็เลยขึ้นมาสวนนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งสวน มาเลาะส้มสวนอันรกร้าง บางแน่ นะคะ อันนี้ก็เป็นตะไคร้ หัวสิไคร้ นี่นะคะจะลง แถบนี้นะคะ คุณย่าว่าสิลงมันญี่ปุ่นนะคะ นี่แถวนี้ ยาวไปสุดผู้ นะคะพี่น้อง นะคะ นี่จะลงมันญี่ปุ่น นี่ค่ะ พอไถแล้วมันก็บ่ได้หกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ร่องนะคะ ร่องนี่ประมาณฮอดอยู่บ่ 100 เมตร นี่นะคะ ก็เป็นกล้วยน้ำว้าคือกันนะ เห็นบ่พี่น้อง ปีนะคะ หลายหลายเด้อ ผู้ใดอยากได้นะคะพุ่น ปีกล้วยบ่ได้ตัดนะคะ เบิ่งแหน่พี่น้อง จนว่าสุดสวย บ่ได้ตัดปีมัน แต่ลิต้นกล้วยมันสิบ่ตึงนะคะ นะ บ่มีเวลาตัดปี เห็นบ่ กล้วยหลายนะคะ อยู่นี่ อ้าว น้ำมาแต่ไสพี่น้อง น้ำมาจากไหน นี่นะคะ ตรงนี้เตรียมดินไว้นะคะ เตรียมดินไว้ว่าสิลงมันญี่ปุ่นนะคะ ลงมันญี่ปุ่น เห็นบ่พี่น้อง หัวปี โอ้ ตายตาย ผู้นะคะ ไถแล้ว เตรียมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะมาทางหัวร่อง เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะคะ นี่ไง ยาวไปถึงพุ้นละพี่น้อง สวนยางนะคะ นี่ทุเรียนกำลังให้น้ำ ตัวนี้มันเหลือตายนะคะ เหลือจากหยังล่ะ เหลือรอดตายจากหนาวปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าโซนทั้งเทิงผลทั้งพุ่นใหญ่แล้ว นี่นะคะ ร่องนี้กะสิใส่มันญี่ปุ่นคือกันนะคะ สิใส่มันญี่ปุ่นสองร่อง ตัวนี้ว่าสิใส่มันเผานี่ร่องนี่ นะคะ ใส่มันเผา ร่องนี้ก็จะใส่มันเผา ปีกล้วยหลายขนาดเลย บ่มีเวลานะคะพี่น้อง บ่มีเวลามาตัด เห็นบ่ กล้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ยังบ่ทันได้ยกนะคะ แต่ว่าไถไว้แล้วก็ยังบ่ทันได้ยกร่องนะคะ ตัวนี้ก็ว่าสิใส่ นี่ก็สิใส่คือกันนะคะ น่าจะเป็นมันเผานะคะ นี่ ร่องนี้ บ่พี่น้อง แล้วก็มาอีกนี่นะคะ ร่องหนึ่ง นี่ก็สิใส่มันเผา พาพี่น้องมาเบิ่งผักบุ้ง ผักบุ้งนะคะ อันนี้ผักบุ้งบ่ได้ซื้อได้พี่น้อง ครัวคุณย่านะคะ ปลูกผักใส่เอง ผักก็ใส่อินทรีย์ นี่ เห็นบ่ นะคะ ผักบุ้งกำลังงาม มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากกินข้าวปุ้นนะคะ เปิดมื้อนี้นะคะ มื้อแรก มื้ออื่นก็สิเปิดอีกนะคะ <laughs> ก็สิเปิดอีก <laughs> ปิดไปหลายมื้อ เห็นบ่ ผักบุ้งเขียวงาม สวยงาม เห็นบ่พี่น้อง งามนะคะ อันนี้แปลงนี้ 10 กว่ามื้อนะคะ ก็ได้แล้ว ตัวนี้ก็ว่าสิใส่ ก็ยังบ่รู้นะคะ ตัวนี้ยกร่องแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณยายคิดว่าสิใส่มันญี่ปุ่นไว้ให้มันหลายๆ ร่องนะคะ นี่ว่าสิปลูกผัก ตัวนี้ก็สิใส่คือกันเดี๋ยวมาเบิ่งโซนนี้แถบนี้นะคะ ที่จริงถ้ามีเวลานะคะพี่น้องเฮ็ดเฉพาะ เกษตรนี่มันก็ได้อยู่เด้นะคะแต่เฮาคนมันหน่อยเวลามันบ่หลายนะคะ ลำพังเพื่อคุณย่าสิออกมาจาก แล้วการแล้วงานนะคะ เฮ็ดเฉพาะยามแลงจังซี่มันก็เมื่อยนะคะเนื่องจากว่าร่างกายเฮามันอ่อนแรงอะเนาะพี่น้องเนาะนี่นะคะแถบนี้ก็คือกันนะคะยกรองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็น่าจะใส่มันเผานะคะ นี่ก็สิเป็น ส่วนนี้ก็สิใส่มันญี่ปุ่น มันญี่ปุ่นคือกันนะคะ ที่เห็นนั่นเป็นต้นเงาะพี่น้องริบหรี่ริบหรี่นะคะต้นเงาะกำลังงามนะคะ โซนทั้งนั้น นี่ นะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ลงมาเบิ่งทางนี้นะคะต้นยางนี่นะคะอันโซนนี้ว่าสิใส่ อันมังคุดนะคะเข้าไปในแถวรองยางก็เลยเฮ็ดให้ต้นยางมันส้มเฮ็ดให้ใบมันส้มนะคะใบมัน ให้ใบมัน บ่หนานะคะแล้วก็สิใส่รองกลาง นะคะ สิใส่อันต้นมังคุดเพราะว่าต้นมังคุดนี่เพิ่นชอบแบบมาร่มรำไรนะคะ นี่นะคะ ส่วนทั้งนั้นก็จะเป็นหน้าเขา หน้าเขาก็บ่หลายพี่น้องกับประมาณ4 5 5 ไร่9 ไร่นะคะ9 ไร่ 3 งานอันนี้ก็เกือบ10 ไร่นะคะ หน้าเขา บรรยากาศทึ่งผู้นะคะ ยามแรงๆนี่ พาพี่น้องเลาะเบิ่งนะคะ มื้อนี้พา มาเที่ยวสวนนะคะ ยากหลายพี่น้องยากนำมนุษย์น้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะ เวียกหลาย พาพี่น้องมาชมสวนเดี๋ยวมื้อนี้สิเก็บผักบุ้งเนาะ เดี๋ยวพากันเก็บผักบุ้ง เอาผักบุ้งไปไว้เฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดเมี่ยงข้าวปุ้นนะคะบ่ต้องซื้อนะคะพี่น้องช่วงวังนึงนะคะผักยังบ่ใหญ่นี่ รู้สึกว่าสิโลละ30 บาทนะคะสำหรับผักบุ้ง นี่อันนี้คุณย่าก็สิใส่มันเผานะคะนี่ เพราะว่าตัวนี้เป็นดินร่วนซุยปนดินทรายดินร่วนปนดินทราย แต่ว่าโซนทั้งนี้ ก็น่าจะใส่นี่แหละ นะบ่มันเผากับมันญี่ปุ่นแหละสองมันนี่แหละ เดี๋ยวเรามาเก็บ ผักบุ้งกันนะ เอาผักบุ้ง ไปผัดก่อน ผักบุ้งนี่ผัดน้ำมันหอยกระแซบเลยพี่น้อง ผักบุ้งไฟแดงพุ่นนะ ผัดน้ำมันหอยนะคะ แต่คุณย่าสิบ่ อันนั้นสิเด็ดเอา สิบ่หลก เห็นปะ เนี่ย งามคักพี่น้อง งามคักนะคะ โซนตั้งนี้ เวลาไปร้านอาหารนี่เฮาสิสั่งเพิ่นอัน ผัดผักบุ้งไฟแดงมาสั่น นะคะ แซ่บคัก เบิ่งในพี่น้องยอดนะคะ สวยงาม งามบ่ พ่อนะคะ กินผู้เดียวลูกหลานเขาเจ้าก็บ่ค่อยกินผัก นี่นะคะ เรียบร้อย กำหนึ่งนะคะ กำหนึ่งซ้ำนี่นี่ กำหนึ่งซ้ำนี่นี่ไปผัดนี่ก็ได้จานหนึ่งเขาเจ้าก็ขาย ก็จานถ้าแม่นร้านอาหาร ก็จานละ80อยู่เด้นะคะสำหรับผักบุ้งนะคะ จานละ80 บาทก็บ่ได้ตีเขาเจ้านะคะพี่น้องมันผักมันแพงนะคะแต่ว่าถ้าเฮาปลูกกินเองจังซี่มันก็เฮ็ดให้เฮาลดนะคะลดต้นทุน อ่ะมื้อนี้พาพี่น้องเบิ่งซ้ำนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าแม่นคุณย่าลง มันเผาแล้วนะคะแล้วก็มันญี่ปุ่นนะคะมือคุณย่าสิลงมันญี่ปุ่นเดี๋ยวคุณย่าจะ ถ่ายให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวสิหาพี่น้องมาซอยจาก 2-3 คน เนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้อาจซ้ำนี้นะคะพี่น้อง อย่าลืมเด้อนะคะพี่น้องออกกำลังกายนะคะทุกวัน ได้บ่ได้ก็ได้มือละจาก30 นาทีนะคะหรือว่าเป็นไปได้ก็ได้1 ชั่วโมงนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็ที่สำคัญนะคะ ไม่แก่ก่อนวัยนะคะ <laughs> บ่เหี่ยวหลายนะคะก็เหี่ยวอยู่ดอกหวาแต่ว่ามันก็บ่เหี่ยวซ้ำมัน ผู้ที่เขาเจ้าบ่ได้ออกกำลังกายนะ ผู้ใดออกกำลังกายเนี่ยเป็นสุขภาพดีเด้พี่น้อง อย่าลืมเด้อนะคะ เมื่อสักก่อนนะคะคลิปหน้าพอกันไหมเนาะ โอเคจ้า